สวัสดีครับอุดรรถบ้านครับวันนี้ครับอยากกระพริบตาครับผมใครที่มองหารถเบนซ์สภาพนางฟ้าราคาเบาๆคันนี้ไม่ควรพลาดนะครับผมนี่มาแล้วครับผมเบนซ์ตาถั่วครับหรือ W203 ครับผมคันนี้เป็นตัว C180 KOMPRESSOR ครับผมปี 2004 นะฮะเครื่องฝาดำแล้วนะครับว้าวๆเลยฮะเครื่องยนต์ 1,800 ซีซีขับดีสุดประหยัดครับผมการขับขี่บอกเลยครับน้องๆป้ายแดงฮะแน่นกระชับครับผมว้าวๆฮะเอาไปใช้งานได้เลยนะผมสีสันสวยภายในสดเป็นตัว Elegance ด้วยนะครับนี่มาดูเลยนะฮะคันนี้ครับผมใครที่มองหาอยู่ฮะราคาแบบนี้สภาพแบบนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับติดตามชมครับ มาชมรายละเอียดตัวรถกันเลยครับผมนี่ครับ Mercedes-Benz C180 KOMPRESSOR คันนี้ครับผมสภาพนางฟ้าเรียกพี่ครับบอกได้เลยครับผมนี่ครับงดงามจริงๆครับผมเรียกได้ว่าโฉมนี้ตัวนี้นี่ขับดีสุดประหยัดมากๆครับผมรหัส W203 ครับผม C180 KOMPRESSOR ELEGANCE ฮะเป็นปี 2004 เครื่องฝาดำแล้วนะครับผมตัวแรกออกมาเป็นเครื่องฝาแดงนะฮะส่วนคันนี้เป็นฝาดำแล้วนะฮะดูได้เลยครับสวยงามเสน่ห์จัดมากๆครับผมสีสันเงาวับทั้งคันครับผมสีเต็มไม่ต้องไปเก็บสีครับสภาพสีในเกณฑ์ราวๆ 95% ขึ้นไปเลยนะฮะบอดี้เดิมบางสนิททั้งคันครับไม่มีชน1,000,000%ครับมีชนยินดีรับคืนครับดูความสวยได้เลยนะฮะนี่ครับผม ภาษีนี่ปี 68 เลยนะครับผมใช้งานได้เลยครับผมดูฮะสวยงามเสน่ห์จัดจริงๆฮะตัว Elegance ด้วยนะครับผมออปชั่นเต็มเลยครับผมแม็กยางสวยๆเลยครับผมนี่รถพร้อมใช้ทันทีเลยนะฮะดูครับผมรถหรูหราราคาเบาๆเลยนะฮะคันนี้ กุญแจรีโมทครับผมกดเปิดประตูเซ็นทรัลล็อก กดเปิดฝาท้ายได้เด้งเลยนะฮะนี่สุดยอดฮะรถสมบูรณ์จริงๆฮะ มาดูภายในครับภายในนี่สวยอย่างสุดยอดเลยนะฮะเลขไมล์วิ่งมาเพียง 240,000 กิโลฮะนี่ครับไมล์น้อยๆเลยฮะวิ่งโดยเฉลี่ยแค่ปีละประมาณหมื่นนิดๆเองนะฮะนี่ครับผมออปชั่นนี่ครบทั้งประตู4บานทั้งข้างหน้าอีก2ลูกเป็น6ลูกนะฮะเบาะหนังแท้เดิมๆจากโรงงานนะฮะนี่ ดูความสวยได้เลยครับสมบูรณ์จริงๆฮะนี่ครับหัวเกียร์ใสปิ๊งเลยฮะเบาะหนังแท้เดิมๆฮะดูสภาพครับไม่มีโทรมครับผมรถอายุขนาดนี้คุณจะไปหาที่ไหนฮะนี่สภาพแบบนี้นี่ครับผมแอร์แบ็กนะฮะเบาะปรับไฟฟ้าฮะนี่ฮะเลื่อนเบาะได้ปรับพนักได้ระบบไฟฟ้าสมบูรณ์ครับนี่ครับทดสอบกระจกไฟฟ้าให้ดูกันเลยนะฮะ ครบถ้วนจริงๆฮะรถคันนี้ฮะ ดูความสวยครับผมนี่ฮะแผงแดชบอร์ดครับแผงดูพวงมาลัยสวยๆฮะนี่ปุ่มฟังก์ชันใช้งานได้ครับผมกดดูฟังก์ชันต่างๆได้ครับผม ดูฮะสภาพภายในนี่ปิ๊งปิ๊งนี่เบาะเดิมๆฮะเหลือเชื่อไหมฮะในสภาพแบบนี้ครับผมนี่ครับทุกซอกทุกมุมฮะสติกเกอร์เพจครบทุกจุดทุกสิ่งทุกอย่างฮะประตูทุกบานสวยหมดฮะ มีแอร์หลังด้วยนะครับผมนี่ต่อท่อแอร์มาด้านหลังนะฮะเย็นฉ่ำทั้งคันครับนี่ดูฮะแอร์นี่ดูน้ำแอร์ฮะระบายดีมากฮะเย็นฉ่ำแน่นอนครับสู้แดดเมืองไทยสบายครับดูลายไม้ฮะหรูหราอลังการมากครับผมโอ้พวงมาลัยที่ผมชอบมากครับสวยจริงฮะเบาะนี่สดจริงๆฮะนี่ เบาะไฟฟ้าฝั่งนี้ปรับพนักได้เลยนะผมนี่สติกเกอร์ตรงเสาทุกบานทุกจุดทุกสิ่งทุกอย่างเดิมหมดครับมีชนรับคืนแถมตังค์ด้วยนะฮะบอกเลยฮะบอดี้โครงสร้างเดิมหมดครับผมภายในสวยๆเลยนะฮะนี่ครับสติกเกอร์ครบทุกจุดเลยฮะมาดูมุมมองด้านท้ายครับไฟท้ายสวยสดใสมากครับผมไฟบงไฟเบรกครับผมนี่ครับเปิดฝาท้ายนี่เด้งเลยนะครับผม นี่ทุกสันทุกขอบทุกซอกทุกมุมครับเดิมสนิทครับผมรับรองได้ครับผมสวยงามมากนะฮะ เปิดให้ดูกันเลยนะฮะนี่ยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงนี่ครับชุดพยาบาลครบถ้วนครับรถไม่เคยติดแก๊สนะครับใช้น้ำมันล้วนๆตั้งแต่เกิดครับคันนี้ครับผมสุดยอดฮะ มาดูฮะหน้าตาความหล่อครับ ไฟหน้าไฟตาตาถั่วนะฮะไฟตัดหมอกนี่ฮะฝาดำจะเป็นแบบนี้นะครับนี่ที่ผมชี้นี่คือรอยที่มีการสแตมป์ บนบอดี้นะครับผมนี่น็อตเนิร์ดซ้ายขวานี่ไม่มีขยับนะฮะ เดิมสนิทครับผมเม็ดอาร์คอะไรอยู่ครบทุกอย่างครับผมไม่มีชนแน่นอนครับเดิมสนิทฮะเสียงเครื่องยนต์นี่เพราะพริ้งมากเลยนะผม ปิ๊งปิ๊งเลยนะฮะการขับขี่บอกได้เลยครับน้องๆป้ายแดงฮะไม่ได้โม้ครับไปทดลองขับกันเลยครับผมออกถนนใหญ่แล้วนะครับผมไปครับเข้าเกียร์ออกตัวนะครับผม เกียร์อัตโนมัติ5สปีดนะครับผมจังหวะการเปลี่ยนเกียร์การออกตัวนุ่มนวลกระชับแล้วก็พุ่งดีครับผมตัวนี้ปาดเปรียวครับผม เปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลครับเกียร์ต่อเกียร์ครับไม่มีปัญหาครับผมไม่มีกระตุกไม่มีกระชากไม่มีกระโดดครับผมนุ่มนวลรู้สึก feeling ดีมากครับผมแน่นเกาะจริงๆนะฮะแล้วก็นุ่มฮะตัวนี้ปาดเปรียวด้วยครับผมคล่องตัวครับผมพุ่งทะยานดีมากนะครับขับชิวๆสบายๆได้แล้วเครื่องยนต์ 1,800 นี่ตอบสนองดีเลยนะผมแล้วก็ประหยัดด้วยนะผมกด kick down ให้ดูฮะนี่ฮะ ดูวัดรอบดูความเร็วได้แล้วครับผมกดปุ๊บนี่รอบมาทันทีครับผมไม่มีการรอรอบเลยครับผมเครื่องยนต์สมบูรณ์ฮะเกียร์ดีมากๆฮะสมบูรณ์จริงๆฮะคันนี้ครับผมขับทางใกล้ทางไกลสบายฮะโอ้ยรถหรูราคาขนาดนี้สภาพแบบนี้ราคาแสนกว่าบาทครับผมจะหาที่ไหนได้ในสภาพแบบนี้ครับบอกได้เลยครับผม ทดลองขับกันให้ดูกันแบบชัดๆนะดูความร้อนฮะความร้อนนิ่งๆนะผมจอดถ่ายคลิปเป็นชั่วโมงกว่าๆนะฮะความร้อนนิ่งๆนี่ผมปรับเปลี่ยนเกียร์แบบเข้าเกียร์เองฮะนี่ครับดูลูกศรที่แป้นเกียร์ได้เลยครับผม ถ้าเกียร์จะอยู่ตำแหน่งเกียร์ D นี่เราโยกซ้ายนี่จะเป็นการปัดเกียร์ลงฮะนี่ครับผมขับให้ดูเลยนะฮะนี่ฮะจากเกียร์ D จะถอยมาเกียร์เลข3เลข4ครับผม เร่งแซงได้ทดเกียร์ได้ขึ้นเขาลงเขาเวลาปัดไปทางขวาก็ขยับขึ้นนะครับผม เกียร์ D นี่ก็คือทำงานได้5เกียร์ครบถ้วนนะฮะ สุดยอดฮะเข้าเกียร์เองได้ manual ได้หมดครับผม ขับขี่ดีไม่มีปัญหาความร้อนเรียกได้ว่าสมบูรณ์ perfect จริงๆครับรถคันนี้ครับผมเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์ครับผมแอร์เย็นฉ่ำทั้งคันครับผมขับขี่ดีน้องๆป้ายแดงครับไม่ได้โม้ครับขับไม่ดีเอามาคืนฮะรับรองได้เลยครับผมนี่ครับผมรถสวยราคาเบาๆแสนกว่าบาทได้รถหรูแบบนี้ไปใช้งานครับท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลยครับผมเรามีบริการจัดส่งทั่วไทยครับโอเคครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ